สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันเหมือนเดิมนะฮะและคอนเทนต์วันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 61 ถ้าหากน้องๆยังมีคำถามอยู่คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับถามเข้ามาเลยแล้วพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะฮะและคำตอบของพี่เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่รู้บวกความเกาเท่านั้นอาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้วันนี้เนี่ยมาถึง part ที่ 61 กันแล้วดังนั้นพี่เนี่ยก็จะมี playlist อีก 60 คลิปของ Q&A ให้ดูกันแบบจุกๆเลยนะครับถ้าใครอยากจะรู้เกร็ดต่างๆเรื่องราวของ ROV แบบ Exclusive เนี่ยเข้าไปดูใน playlist นี้ได้เลยนะฮะมันจะแสดงไอเดียต่างๆมากมายเลยไปไม่ต้องรอช้านะครับเราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกในวันนี้กันถ้าสมมุติเวด้าได้ทำร้ายมนุษย์แล้วกาลีรู้ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้พี่ติ้งต่างว่ากาลีในปัจจุบันนะที่อยู่ล็อกไฮแล้วนะฮะสาเหตุสำคัญที่กาลีแปรพักมานั่นก็คือความปลอมเปลือกของเวด้านั่นแหละกาลีเนี่ยคงจะรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่เท่ากันดังนั้นกาลีก็เลยแปรพักมาอยู่ที่ล็อกไฮตามคำชวนของวอลคาร์ที่บอกว่าถ้าหากเรียนรู้เรื่องแสงสว่างดีแล้วถ้าเรียนรู้เรื่องความมืดเนี่ยจะสามารถช่วยมนุษย์ได้มากขึ้นเธอก็เลยยอมมาแล้วถ้าหากในตอนนี้กาลีได้รับรู้ว่าเวด้าทำร้ายมนุษย์พี่คิดว่ากาลีก็คงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วที่ออกมาเว้ยความรู้สึก fail ความรู้สึกไม่โอเคในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงถ้าหากเธอไม่ตัดในตอนนั้นยังอยู่เวด้าเธอก็ยังรู้สึกซ้ำๆแบบนั้นคำถามข้อต่อไปถ้ากาลีโกรธสุดขีดจะมีใครห้ามอยู่ไหมเรื่องความโกรธของกาลีเนี่ยพี่คิดว่าหลายๆคนรวมถึงพี่ด้วยเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงไปถึงพระแม่กาลีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูถูกปะเป็น signature ของพระแม่กาลีเลยก็คือความโกรธไม่มีใครสามารถหยุดได้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะที่ตัวเกมเนี่ยจะเอานิสัยอันนั้นเนี่ยมาเชื่อมโยงกับกาลีใน ROV นะฮะเพราะว่าจากชีวประวัติของกาลีเนี่ยในตอนที่วอลคาร์ชวนกาลีอะวอลคาร์ hard sell มากเลยนะขายเรื่องพลังความมืดเรื่องความช่วยมนุษย์อะไรต่างๆอย่างที่บอกไปข้อนี้แล้วใช่ปะแล้วกาลีเนี่ยตอบมาแค่ประโยคเดียวเว้ยว่าถ้าหากวอลคาเนี่ยทำไม่ได้ตามที่พูดเนี่ยไม่ว่าพระนางจะกลายเป็นอะไรพระนางจะทำลายวอลคาซะซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันตีความได้เล็กๆนะว่าตำแหน่งเทพีของกาลีพลังที่เธอมีเนี่ยถ้าหากกาลีโกรธสุดขีดเนี่ยไม่มีใครห้ามอยู่อย่างที่น้องๆหลายคนเนี่ยเคยตั้งข้อสังเกตฮะว่าฮีโร่กาลีเนี่ยเป็นหนึ่งใน4ผู้คุมกฎที่ไม่มีพลทหารไม่มีอะไรเลยขนาดกาลีไม่สู้อ่ะคือแบบเผ่าล็อกไฮยังน่ากลัวขนาดนี้พระนางเนี่ยอารมณ์เหมือนเป็นอาวุธลับของล็อกไฮได้อันนี้คือวิเคราะห์จากข้อมูลเนื้อเรื่องนะแต่ถ้าวิเคราะห์ฝั่งการสร้างเนื้อเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าที่ GM ไม่แตะกาลีเยอะเนี่ยเพราะกาลีเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพเจ้าฮินดูจริงๆดังนั้นเขาไม่กล้าแตะเยอะนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าพลังในการรักษาของเซฟิร่าอยู่ในระดับไหนครับจากข้อมูลใน ROV Comic เนี่ยมันจะมีข้อมูลนะฮะบอกว่าเซฟิร่าเนี่ยเป็นนักเวทสายรักษาที่เก่งที่สุดในแผ่นดินถ้าตีความจากประโยคนี้นั่นหมายความว่าเซฟิร่าเนี่ยเหมือนจะเก่งที่สุดในอาธนอในการรักษานะเว้ยจากเนื้อเรื่องของเซฟิร่าจากเรื่องคนอื่นที่เซฟิร่าไปเกี่ยวเนี่ยเธอไปช่วยหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นดาซี่คีร่าหรือแม้แต่โอเมก้าก็ตามนะแล้วก็จาก ROV Comic เนี่ยขนาดท่านลอเรียวยังต้องขอคำแนะนำจากเซฟิร่าคิดดูดิ คุณเซฟิร่าครับผมป่วยทางใจครับหัวใจผมอ่อนแออ่อนแอ คำถามข้อต่อไปสงสัยว่าเศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ที่ย้ายออกไปมิติอื่นก่อนที่เขาจะถูกเทวนาถยิงศรใส่ร่างหลังจากนั้นเวด้ารู้ตัวหรือเปล่าว่าวอลคาร์ยังไม่ตายข้อมูลในส่วนนี้ต้องย้อนไปถึงซีรีส์การคืนชีพของราชาในบทแรกๆเลยฮะณหุบเขาอาทิตย์อัสดงตอนที่เทวนาถเนี่ยใช้ศรเดียวเนี่ยสังหารวอลคาร์เนี่ยมันบอกว่าวอลคาร์เนี่ยมารู้ตัวแบบเสี้ยววินาทีเว้ยเราย้ายจิตออกทันถ้าย้ายจิตออกไม่ทันเนี่ยวอลคาร์ตายจริงๆนะแล้วน้องก็ถามว่าที่วอลคาร์ย้ายวิญญาณไปมิติอื่นเนี่ยเวด้ารู้หรือเปล่าจากข้อมูลจากความเห็นของพี่นะพี่คิดว่าเวด้าไม่รู้เว้ยเพราะว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาในตอนนั้นน่ะช่วงแรกที่วอลคาร์เนี่ยย้ายจิตไปมิติอื่นเนี่ยตัวเขายังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนมันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะกว่าวอลคาร์จะตื่นรู้สะสมพลังอันน้อยนิดแล้วก็แบบเรียกดาซี่ไปอ่ะดังนั้นจากข้อมูลนี้พี่คิดว่าเวด้าไม่รู้ว่าวอลคาร์ยังไม่ตายจริงๆซึ่งไทม์ไลน์หลังจากนั้นเนี่ยมาหลอกกับวีล่าก็คงล็อกไฮยาวใช่ปะแล้วก็เวด้าเนี่ยน่าจะมาได้กลิ่นเอาตอนที่วอลคาร์เนี่ยจะกลับมาอีกรอบนึงคำถามข้อต่อไปนะครับพลังความมืดของไวโอเลตนั้นมาจากร่างของไวโออยู่แล้วหรือเป็นเพราะอย่างอื่นหรอครับเฮ้ยข้อนี้น่าสนใจเพราะพี่คิดว่ามันเป็นไปได้ทั้ง2กรณีเลยในกรณีแรกนะครับคิดง่ายๆจากข้อมูลเนื้อเรื่องหลังจากที่ไวโอเนี่ยถูกโลริออนเนี่ยบูชายัญที่เสาวิญญาณใช่ปะก็เกิดร่าง Demonic Morph มันอาจจะตีความได้ว่าพลังทุกอย่างที่ไวโอได้จากด้านมืดเนี่ยมันเกิดจากการบูชายัญครั้งนั้นแต่ในกรณีที่2เนี่ยเราก็สามารถคิดได้อีกแบบหนึ่งก็คือจากตอนจบของ skin Demonic Morph เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยเกิดจากไวโอเนี่ยสามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้สำเร็จก็เลยบล็อกพลังของเทพแห่งเทพได้นั่นหมายความว่าความมืดทุกอย่างที่อยู่ในจิตใจเธอเนี่ยอาจจะเป็น base ของเธออยู่แล้วแค่พลังความมืดมา activate เฉยๆก็ได้ข้อนี้พี่ไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่าพลังความมืดของไวโอเนี่ยมาจากไหนแต่มันเป็นไปได้ทั้ง2กรณีเลยคำถามข้อต่อไปนะครับพี่คิดว่าซินเนสเทรียมีพลังมากพอที่จะสามารถต่อสู้กับเอนโซได้ไหมครับหรือถ้าต่อสู้ไม่ได้ให้เด็กสตรามาลุมจะเอาเอนโซลงหรือเปล่าจากข้อมูลเนี่ยซินเนสเทรียเนี่ยถึงแม้ว่าร่างกายเป็นมนุษย์แต่จริงๆเธอมีพลังปีศาจที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในร่างกายนะแล้วหลังจากพลังของเธอที่ปลุกตื่นขึ้นมาหลังจากที่ซินเนสเซียเนี่ยลงไปที่โลกอบิสใช่ไหมพี่คิดว่าพลังนั้นเนี่ยมันมากพอเทียบเคียงกับพวกแม่ทัพล็อกไฮเลยเว้ยดังนั้นถ้าหากซินเนสเซียต่อสู้กับเอนโซนะ1-1อ่ะพี่ว่าสู้ได้ไม่ต้องใช้เด็กซ่าช่วยด้วยซ้ำนะจากข้อมูลที่พี่วิเคราะห์ของซินเนสเซียทั้งหมดที่รู้เนี่ยพลัง full power ของซินเนสเซียเนี่ยยังไม่ออกมานะสิ่งที่ใกล้เคียงอันนั้นที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ซินเนสเซียเนี่ยพลังตื่นแล้วก็ปล่อยฮาคิราชันส่งผลให้ปีศาจที่อบิสรอบๆที่เคยจะฆ่าเธอเนี่ยกลัวหมดแต่หลังจากที่ซินเนสเซียเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ชาโดว์แฮนด์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เห็นพลัง full power ของซินเนสเซียอีกเลยนะตัวนี้เนี่ย GM น่าจะตั้งให้เป็นตัวที่มีพลังสุดยอดแต่ว่ายังไม่สามารถใช้ออกมาได้เต็มที่หรือว่ามันยังไม่ปล่อยมาคำถามข้อต่อไปพี่จะรู้สึกยังไงถ้าเซฟิร่าถูกผู้แต่งจับให้ไปคู่กับดีเรก ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเพลงคำยินดีของวงเคลียร์ก็ขึ้นมาเลยครับขอให้ความรัก น้องบอกอย่าเวอร์ก็หัวใจอ่ะหัวใจเรามันโดนทำร้าย น้องบอกพี่มีสติหน่อยได้ไหม โทษนะตอบจริงจังแล้วคือรู้สึกยังไงใช่ไหมมันก็รู้สึกต้องยินดีกับเขาเว้ยพี่ยึดหลักนี้มาตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในโลกความจริงหรือโลกในแฟนทิปโลกอนิเมะอะไรก็ตามถ้าคนที่เราชอบเนี่ยเขาไปอยู่ในที่ที่มีความสุขอยู่กับความรักดีๆเราควรจะยินดีกับเขาตอบหล่อปะส่วนตัวเราเศร้าเนี่ยเราก็จัดการความรู้สึกของตัวเองแล้วเราก็ move on ต่อไปเวลาที่ผ่านไปจะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นขับไฟเดเวอร์คำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ปัญหาแบบไหนได้บ้างที่สามารถทำให้เทพแห่งเทพต้องโผล่ออกมาแก้กันเองในหัวพี่เนี่ยมี scenario เดียวเลยก็คือโลกอัธนอจะแตกอีกหนน้องอันนี้ยึดจาก ROV Comic เลยเพราะว่าครั้งเดียวที่เทพแห่งเทพโผล่มาเนี่ยก็คืออุกกาบาตชนแล้วโลกอัธนอจะแตกครั้งก่อนแล้วเทพแห่งเทพเนี่ยได้ปลูกต้นไม้โลกใช่ปะดังนั้นถ้าเทพแห่งเทพจะโผล่อีกหนก็คือต้องเกิดวิกฤตแบบนั้นอีกนะฮะอารมณ์ว่าแบบต้องมีปัญหาระดับดวงดาวเท่านั้นนะถึงจะโผล่มาแก้กันถ้าปัญหาเล็กกว่านั้นอยู่ในโลกอาธนอเนี่ยไม่แก้ครับปล่อยให้มันเป็นไปนะครับตามธรรมชาติคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเป้าหมายของอิลูเมียคืออะไรอันนี้จากตอนท้ายๆของประวัติอิลูเมียเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้เนี่ยพระนางเก็บตัวแล้วก็ใครหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าอิลูเมียเนี่ยกำลังหาวิธีที่จะเป็นเทพแห่งเทพซะเองเพราะด้วยความที่อิลูเมียเนี่ยอยู่โลกอาธนอมานานถูกปะเป็นราชินีของเวด้ามาเนี่ยพระนางก็น่าจะรู้สึกแล้วแหละว่าโลกนี้เนี่ยไม่ใช่ของพระนางอย่างแท้จริงเพราะว่ายังมี superior being อย่างเทพแห่งเทพอยู่แล้วถ้าหากพระนางหาวิธีเอาพลังนั้นมาเป็นของตัวเองเนี่ยพระนางก็จะครองโลกอาธนออย่างแท้จริงฮะเป้าหมายของอิลูเมียเนี่ยสูงสุดพี่คิดว่าน่าจะเป็นการควบคุมทุกอย่างในโลกอาธนอนะคำถามข้อต่อไปถ้าหากมีวันใดวันหนึ่งกาลีเกิดโกรธขึ้นมาจะเกิดสงครามไหมครับอันนี้เหมือนที่พี่ตอบไปในคำถามข้อแรกๆของ Q&A part นี้นะครับพี่คิดว่ามันมีโอกาสคำพูดที่กาลีเนี่ยพูดกับวอลคาร์เนี่ยถ้าตีความจากอันนี้นั่นหมายความว่าวอลคาร์ชักชวนกาลีกาลีตกลงใช่ไหมกาลีก็บอกไว้เลยว่าถ้า you ทำตามที่เคลมไม่ได้ I จะคลี you ให้แหลกจากคำพูดนั้นมันแสดงให้เห็นว่ากาลีมี potential มากพอมีพลังมากพอจะทำลายวอลคาร์นะถึงขั้นขู่วอลคาร์ทุกคนอย่างที่บอกว่าพระนางเนี่ยเหมือนเป็นอาวุธลับของล็อกไฮที่ไม่เปิดเผยพลังมาเพราะว่าล็อกไฮเนี่ยจะพลังเวอร์เกินไปนะคำถามก็ต่อไปถ้ากาลีไม่ได้เป็นคนให้พรที่เวด้าแล้วจะมีคนมาทำแทนคือใครหรอครับข้อนี้พี่ตอบให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในเผ่ามนุษย์กึ่งเทพ gen แรกที่เราเห็นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองใช่ปะหน้าที่ให้พรเนี่ยก็เป็นเทพีอย่างกาลีที่ทำอยู่ถ้ากาลีไม่ได้ทำเนี่ยพี่คิดว่าก็จะมีคนมาทำแทนนั่นแหละแต่ว่าเราไม่รู้เป็นใครคำถามก็ต่อไปแล้วเหตุใดมาจ้าถึงไม่คุยกับกาลีเลยล่ะพี่เพราะพระนางก็เคยเป็นสี่พี่น้องมาก่อนไม่ใช่หรอคำถามข้อนี้ดีอันนี้ต้องย้อนกลับไปที่ประโยคสุดท้ายที่กาลีพูดกับวอลคาร์และคือพี่นึกภาพนะหลังจากที่กาลีตกลงใช่ปะพระนางเนี่ยก็มาอยู่ที่ล็อกไฮมาเป็นแบบเจ้าแห่งอบิสอยู่โลกเบื้องล่างเลยแล้วแบบไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยช่วยเหลือปีศาจอบิสอยู่ข้างล่างนั่นหมายความว่าหลังจากนั้นเนี่ยกาลีแบบอาจจะไม่ได้ connect กับใครอีกเลยก็ได้พระนางก็ทำหน้าที่ของพระนางไปที่โลกเบื้องล่างอบิสแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะความสัมพันธ์ของกาลีอิลูเมียมาจ้าวีล่าเนี่ยตอนอยู่เวด้ากับอยู่ล็อกไฮมันไม่เหมือนกันนะเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ได้รักกันเหมือนเดิมเอาง่ายๆเหมือนคู่วีล่ากับมาจ้าเนี่ยชัดเลย วีล่าเนี่ยมาที่ล็อกไฮก่อนมาจ้ามาทีหลังวีล่าก็ค่อนข้างตะขิดตะขวงใจไม่สนิทเหมือนเดิมเพราะกลัวมาจ้ามาแย่งอำนาจแต่ในส่วนของกาลีเนี่ยเหมือนที่พี่บอกไปแล้วว่าหลังจากที่เธอเนี่ยตกลงมาอยู่ล็อกไฮเนี่ยกาลีก็เหมือนแบบตัดขาดจากโลกข้างบนไปเลยแล้วอาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลยนะไม่ได้เข้ามายุ่งกับสงครามอะไรด้านบนที่คนอื่นแบบเขาทำกันเยอะแยะวอลคัสวีล่ามาหลอกมาจ้าอะไรเงี้ยเท่าที่พี่คิดเนี่ยประมาณนี้นะฮะคำถามข้อต่อไปอยากถามพี่ว่าทำไมกาลี skin Voice of the Veda ถึงชายกระโปรงสั้นไม่เหมือนปกเลยอะพี่แล้วมีทางไหมที่ GM จะ remake skin ให้ชายกระโปรงยาวขึ้นตามปกอันนี้พี่ตอบไม่ได้จริงๆนะครับน้องอาจจะต้อง feedback ไปทางไต้หวันนะฮะไปทาง GM ว่ามันไม่ตรงปกนะครับช่วยทำให้หน่อยแต่ส่วนตัวเนี่ยการ modify skin เนี่ยมันเกิดขึ้นยากนะส่วนใหญ่ GM จะโฟกัสในการสร้าง skin ใหม่ขึ้นมาขายมากกว่าคำถามข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรครับถ้าในอนาคตมีการทำเกมภาคแยกลงให้กับ PC ในแนว dark fantasy สยองขวัญสะท้อนสังคมและความมืดของจิตใจถึงจุดสูงสุดและต่ำสุดของนักล่าปีศาจรุ่นที่ 1 ผ่านเรื่องราวสุด dark และชวนให้จิตตกแถมมอบแง่คิดจากภารกิจต่างๆของเหล่านักล่าปีศาจที่จะพาเราดำดิ่งไปสู่ความเป็นอยู่ทุกชีวิตที่ต้องอยู่อาศัยภายในแผ่นดินที่อบอวลไปด้วยไฟสงครามและการฆ่าฟันกันเองของผู้คนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดโดยไม่คำนึงถึงความอยู่รอดของผู้อื่นไอเดียนี้น่าสนใจเพราะว่าเนื้อเรื่องฝั่ง human โดยเฉพาะพวกนักล่าปีศาจรุ่นหนึ่งเออร์รออย่างเงี้ยริกเตอร์อย่างเงี้ยมันมีช่องว่างให้เติมเต็มเลยเว้ยอันนี้มันทำให้พี่เนี่ยนึกถึงซีรีส์ใน Netflix ของ League of Legends ที่เรื่อง Jinx อะเขามาต่อยอดเรื่องราวอะไรได้เยอะมากเล่าชีวิตทำเป็นดราม่าไปเลยแล้วของน้องในอารมณ์ว่าเอามาทำเป็นเกมใช่ไหมก็น่าสนใจแต่ว่าการที่ตัวเกมจะต่อยอดไปถึงเลเวลนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีฐานแฟนเยอะกว่านี้สักหน่อยนะอารมณ์เหมือนซีรีส์ Final Fantasy 7 ด้วยความที่เนื้อเรื่องคอหลักเนี่ยคนชอบเยอะมากถูกปะทำให้เนื้อเรื่องแยกย่อยเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ไอเดียที่จะสะท้อนเนื้อเรื่องของนักล่าปีศาจรุ่นหนึ่งพี่ชอบเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะเขียนได้แบบสุดๆอะฮีโร่อย่างเออร์รออย่างเงี้ยอย่างที่เรารู้มีความน่าสนใจอยู่แล้วคำถามข้อต่อไปถ้าเป็นแบบนี้พี่คิดว่าคนได้เล่นจะยังสามารถมองว่าสงครามใน ROV เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่อีกไหมหรือพวกเขาจะมองว่าสงครามใน ROV นั้นก็เหมือนกับสงครามในชีวิตจริงที่ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะสุดท้ายแล้วประชาชนก็ไม่เห็นรู้หรือเกี่ยวข้องกับชนวนสงครามต้องเป็นผู้รับเคราะห์เสมอไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รักที่อยู่อาศัยแม้แต่ความฝันที่ตนนั้นปรารถนาความยิ่งใหญ่ของสงคราม ROV เนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับความรู้ของผู้เล่นนะว่ารู้ตื้นลึกหนาบางหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องนักล่าปีศาจจริงๆมันเป็นผลพวงของสงครามในยุค human มันไม่ใช่แบบยุคแรกที่วอร์คัสสร้างเผ่าปีศาจอะไรไม่ใช่ดังนั้นอย่างที่บอกแหละมัน based on knowledge ของคนเล่นนะว่าจะรู้เรื่องราวของสงคราม ROV มากขนาดไหนแล้วก็การตีแผ่ของเนื้อเรื่องของเออร์รหรือนักล่าปีศาจรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาจะทำออกมาสไตล์ไหนด้วยความรู้ตรงนี้พี่ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าผู้เล่นเนี่ยจะมี mindset หรือความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสงครามแต่ไม่ว่าสงครามอะไรเกิดขึ้นในตอนไหนเนี่ยพี่คิดว่าจุดจบเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือมันสูญเสียทุกฝ่ายมนุษย์เราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องนี้มาไงแล้วหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยฆ่าฟันกันน้อยลงต่อสู้กันทางเทคโนโลยีหรือเศรษฐกิจมากขึ้นแต่อย่างที่น้องบอกนั่นแหละว่าข้อเสียที่สุดของสงครามเนี่ยประชาชนตาดำๆอย่างเรานี่แหละรับเคราะห์เต็มๆและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับพี่คิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าทุกอาณาจักรบังคับให้เวด้าและล็อกไฮม์ไปตีกันไกลๆบอกสั้นๆครับว่าทำไม่ได้ฮะอย่าลืมสิครับว่า ทั้งเวด้าและล็อกฮาเนี่ยเป็น superior being ของโลกอาธนอนะครับอยู่กันมาเป็นพันๆปี แล้วก็จาก ROV Comic เนี่ยเผ่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยได้สั่งสอนวิทยาการต่างๆให้มนุษย์ แล้วพอเวลาผ่านไปเห็นไหมอาณาจักรออกคาอาณาจักรนอร์แมนเนี่ยยังต้องการการคุ้มครองจากเวด้าอยู่เลย ซึ่งเวด้าเนี่ยเหมือนจะสร้าง ecosystem ให้เผ่ามนุษย์เนี่ยต้องแบบพึ่งเขาอยู่ตลอดอะแล้วตัดไปที่ล็อกไฮมีแค่เผ่าเดียวโดดๆเนี่ยก็ยังสร้างความชิบหายวายป่วงอะไรมากมาย นั่นหมายความว่าพละกำลังของเผ่านี้เนี่ยเผ่าอื่นต่อต้านได้ยากอะถ้าไม่ร่วมมือกัน ดังนั้นน้องถามว่าถ้าให้อาณาจักรอื่นที่เหลือแบบประท้วงประท้วงไปรบกันที่อื่น ไปรบกันที่อื่น ถ้าทำได้เนี่ยมันคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่บานปลายแล้วก็ยาวนานขนาดนี้ และอีกอย่างนะเมล็ดพันธุ์ความเชื่อของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันฝังลึกเข้าไปแล้ว ฝั่งเวด้าฝั่งแสง human ที่ศรัทธาแสงก็ฝังลึกไปทางนี้แล้ว ฝั่งความมืดหรือแม้แต่ผู้ใช้มนต์ดำที่อยู่ที่สหพันธรัฐอิสระก็ฝังลึกไปทางนั้นแล้ว มันแบ่งฝ่ายกันเรียบร้อยแล้วฮะดังนั้นจะบอกว่าให้พวกต้นเหตุเนี่ยไปทะเลาะกันที่อื่นเนี่ยมันเป็นการตัดปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ แต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A rov part ที่ 61 นะครับ ใน part นี้เนี่ยคำถามสนุกมากแล้วก็ทำให้พี่ต้องกลับไปหาข้อมูลคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเยอะมากเลยนะครับทำให้พี่เนี่ยคิดไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องมุมมองด้านใหม่ๆเยอะมาก แต่อย่างไรก็ตามเหมือนที่บอกนะครับคำตอบเนี่ยเป็นความรู้บวกความกาวเท่านั้น อาจจะผิดอาจจะถูกอาจจะเป็นแค่มุมมองของพี่คนเดียวนะฮะดังนั้นถ้าหากน้องๆมีไอเดียอะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถพิมพ์ discuss กันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามนะไปเล่นเกมแล้ว สวัสดีครับ